ไปโมจิเราไปซื้อขนมกัน ไปไหม
จักรยานบอกจักรยานห้างบอก
เหรอ เอาไม่เอาจักรยานตัวเองไปเหรอ ไปอยู่ที่นี้ <laughs> อย่าขี่น้ำเขา
น่าจะตีลังกาล้มข้างทางหรือเปล่าถ้าไปด้วยกันนะ
เออเดี๋ยวถ้าจับกล้องจับอะไรเดี๋ยวตีละกาแล้วนักกว่าเก่าอะไรเบอร์ใครนั่น
ขี่ดีๆถ้ามาดามไปตรงไหนก็ขี่ไป
นะ เออไปไปซื้อขนม
ขี่นำหน้าด้วย
ไปเลยบัดนี้เฮาสองคนเออ
ขี่อะไรแบบนั้นล่ะ
เลยจีนี่ก็เพียตีละกาได้ <laughs> เดี๋ยวเอากระเป๋าตังค์ก่อนนะลูก เออเอากระเป๋าตังค์ก่อนนะคะ ไม่มีเอ้ยนะปานาสิคีน้ำป้า ท่านละฮอดใดจะแสลกเลย โอ้ยลูกเอ้ย อะไรคะ ไปเลย ไปกันเลยบาทนี่ ทางไหนเนาะ ทางนี้ใช่ไหม อ่ะพาโมจิไปร้านค้าก่อน มูน้องหมานั่น มีบาดาลใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปโยกบาดาลกัน ลมพัดมาวิววิว ร้านไหนเนาะสงสัยร้านมีร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นใช่ไหมคะ โอ้ไม่ได้เอาอาหารน้องหมามาเดินน้องหมานอนเลียดเลียดอัดลาดเลย ไหนเนาะไป ไปเลยลูกโอ้ร้านนั่นเลย น้องหมาโอ้น้องหมาอ้วนๆไม่เป็นไร มีแต่น้องหมาอ้วนๆ อย่ากัดข่อยเด้อน้องหมา โอ้ยายนอนรับ นอน <laughs> นอนแซ่บอ่ะ นี่เดี๋ยวเราค่อยไปหาอัพโหลดเน็ตแถวนี้นะคะ อยากได้อะไรเลือกเลยนะคะ ร้านเตยหอมโอ้ยร้านซื้อดี ขออนุญาตถ่ายนี่ด้วยค่ะ ไปเลือกเลย อยากได้ยัง สาวโมจิคนสวย สาวน้อยเนาะลูก พามันมาซื้อขนม <laughs> อ่ะเลือกเลยค่ะ มีอะไรกินมั่ง เลือกเลยค่ะลูก เอาเลยอยากได้อะไรไปเลือกเอา นี่ค่ะ ถ้าละเที่ยงเลยขายบ่ปานใดจะน้อยพุ่นละ จะน้อยก็แขกตึม เอาอะไรอีกเนาะ ดูเขาเลือก
พอแล้วบ่ลูก
เลือกเลยลูก เขาเลือกก่อน <laughs> พอยัง เอาอีกไหม
พอแล้ว
เอาอีกหนึ่งหรือสองก็ได้อะเอาอีกสองถุงอะ เอาอีกสองถุงลูก เลือกเลยหนูอยากได้อะไร เอาอีกถุงนึง เพิ่มอีกถุงนึง <laughs> โอเค
พอแล้วเนาะ
ได้ คุณไปไปโรงเรียนได้มั้ยนี่
อืม อยู่
อันนี้กินครั้งเดียวหมดเลยบอก นี่หรือเก็บไว้ก่อน หรือเอา
10
กินหมดเลยบอก จะกินไรได้เป็นไข่ได้
20 25อันนี้อันละบาทบ่คุณ
อืมอันละบาท
เป็น30จ้า
เอาไอติมนะกินไอติมก็ไม่ได้มันเป็นไข้เห็นไหม ตัวไหนเนาะสปอนเซอร์มีบ่
นี่จ้า
ที่ไหน
นี่อยู่ข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างล่าง เห็นแล้ว
30 48 78จ้า
อ่ะ
78 จ้า
อันนี้มอบให้ กินเลยซื้อเองกินเลยนะขอบคุณยังเออลูก โอเคนะคะ
เก็บมานี่บ่มา
พอไปเก็บมั่นบอกเลยไปได้ไหม ไปรับจ้าง บ่มีหมู่ตัวเขาไปเฮ็ดงานไปโรงเรียนเบิด
เขาไปโรงเรียนบ่มีหมู่
แม่น ปึ๊บ
ฮัลโหลจ้า
ตายแล้วบัด
ตะโกนเพิ่นโทรมา
ไปเดินทาง กลับบาทนี่ นี่แหละเด็กน้อยชนบทบ้านเรานะคะ น้องหมาน้องหมา ที่นี่มีโรงเรียนไหมลูก ไปโรงเรียนที่ไหนนี่ ไปโรงเรียนกุสุมานเลยเหรอ แถวนี้มีโรงเรียนไหมหมู่บ้านนี่ มันไม่มีเหรอ อ๋อไม่มีเหรอลูก ที่นี่ไม่มีโรงเรียน ไปซื้อขนมให้เพื่อนขยาย อ๋อไม่มีโรงเรียนบ่เนาะ หนูก็ต้องไปเรียนไกลสิ ใช่ไหม เออ บ้านนาล้อมไม่มีโรงเรียนเนอะ หรือเข้าใจผิด ไม่น่ามีนะเพราะเราไปไม่เห็นนะ วัดก็มีเพียงสำนักสงฆ์นะคะ ก็ตามนั้นแหละ น้องโมจินะคะน้องหมาหุ่นเรียวขนาดเลย โอ้ย มันฮ้อนออกแดดเวี่ยงเวี่ยงเลยนะ ว่าไม่ธรรมดานะคะทุกคน แดดฮ้อนหลายคนนะเดี๋ยวจะพาไปสู่บาดาล น้องหมาเห็นหน้าเฮาบ่ได้เลยมานี่แหม คลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ